สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมมาส่องพระนะครับมาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับผม กันเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับมานะครับเกือบมาเย็นเลยนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ พอดีนะครับช่วงเช้าติดภารกิจนะครับที่ ที่คอนโดใหม่นะครับเนาะที่ผมไปซื้อไว้นะครับพอดีวันนี้วันดีนะครับผมก็เลย อารัอาราธนาพระนะครับก็เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับแล้วก็ แบบเป็นความเชื่อนะครับผมนะก็ เอาข้าวนะเอาน้ำนะครับผม เอาเข้าบ้านไปก่อนนะครับผมนะ เอาเข้าไปอยู่นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับในวัน ดีๆนะครับผมนะ ก็ ก็เพิ่งกลับมานะครับเนาะก็เลยมาพาเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ ก็เพิ่งจะว่างนะครับ พาเพื่อนๆพี่นะครับมาชมพระกันนะครับเนาะ นี่ครับ เป็นพระสมเด็จนะครับแหวกม่านหลวงหลวงพ่อกวยนะครับพิมพ์ต้อนะครับนะเนื้อผงน้ำมันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เนื้อหานะครับสวยงามนะครับเนาะเนื้อหาสวยเลยนะครับเนาะสูตรหลวงพ่อกวยนะครับที่ผมจะบอกเนื้อท่านจะออกเทียนๆนะครับนี่นะครับเนาะ นะครับเป็นแหวกม่านของท่านนะครับพิมพ์ต้อนะครับผมนะ ก็พระพิมพ์นี้นะเพื่อนๆพี่นะครับนะ มีลงในหนังสือนะเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับนะนี่นะครับ นี่นะนะครับ ก็เราดูหนังสือเพื่ออะไรนะครับเราดูพิมพ์นะครับเห็นไหมครับนะครับนี่ จะได้ดูพิมพ์นะครับผมนะเป็นพระเห็นไหมครับพิมพ์นะครับ พระพิมพ์นี้นะเพื่อนๆพี่นะครับ ท่านหลวงพ่อกวยนะครับเนาะ สร้างครั้งแรกนะครับปีสองห้าหนึ่งสามนะครับผมโดย อาจารย์ไผ่นะครับผมนะครับ นะครับ อาจารย์อาจารย์ไผ่นะครับเป็นผู้แกะพิมพ์นะครับให้ให้ให้หลวงพ่อนะครับเนาะใช้แม่พิมพ์หินมิตรโกนนะครับผม คือท่านสร้างมาตั้งแต่ปีสองห้าหนึ่งสามนะครับแล้วท่านก็แบบมีหลายเนื้อนะเพื่อนเพื่อนพี่นะครับ มีหลายเนื้อนะครับเนาะ แล้วท่านก็แบบ ทำลากยาวมาจนถึงปีสองหนึ่งนะนะครับมีทำมาตั้งแต่หนึ่งสามนะครับแล้วก็พิธีใหญ่ท่านก็จะมีหนึ่งห้ากับสองหนึ่งนะครับผมก็ลากยาวมาเลยนะครับเนาะจนถึงปีสองหนึ่งนะครับผม พระพิมพ์นี้นะครับ นะครับก็มีเนื้อผงน้ำมันมีหลายเนื้อนะครับเนาะจนคนคิดว่านะครับพระพิมพ์นี้นะครับเนาะจริงๆออกปีสองหนึ่งนะครับจริงๆไม่ใช่นะครับ ท่านทำมาตั้งแต่ปีหนึ่งสามนะครับผม ดูความที่ท่านได้รับ พิมพ์พระมานะครับผมท่านก็ทำมาเรื่อยๆนะครับมีหลายเนื้อนะครับผม นะครับจนลากมาถึงปีสองหนึ่งนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เนี่ยดูความเก่านะครับผมนะนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับ นี่นะเรามาลงกล้องกันนะเป็นวันเป็นวันนี้นะครับ เป็นพิมพ์แหวกม่านท่านนะครับนี่นะครับ เนื้อหาสวยนะครับเนาะสวยนะครับนะ นะครับ พระแท้เพื่อนๆพี่ๆนะครับพระแท้เขานะครับ เขาจะมีเสน่ห์นะครับเขาจะมีเสน่ห์ นะครับ เขาจะมีเสน่ห์อย่างเงี้ยนะครับเนาะนวลๆอย่างเงี้ยนะครับเนาะนะครับ นะครับพระแท้เขาตามอายุนะเพื่อนๆเพื่อนๆพี่ๆนะครับเขามีธรรมชาติเขาตามอายุนะครับเนาะ เขาไม่จำเป็นต้องทำให้แบบ เปอะเปอะเลอะเลอะนะครับผมเขาไม่คือเปอะเปอะเลอะเลอะก็คือนะครับ เขาเหมือนจงใจปกปิดอะไรเราบางอย่างนะครับผมแต่พระแท้นะครับเขาตามอายุนะครับเนาะเขาทำเสร็จนะครับ เขาก็ไม่ต้องแบบทำให้เปอะเปอะเลอะเลอะนะครับเนาะเดี๋ยวธรรมชาตินะครับเขา นะครับเขาปั้นแต่งเองนะครับผมนะครับนี่นะครับ นี่ นะครับ เนี่ย ดูนะครับเนาะไขเนื้อผงน้ำมันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ จะบอกตลอดนะครับนะสูตรหลวงพ่อกวยท่านจะเป็นเนี้ยนะครับออกเทียนเทียนอย่างเงี้ยนะครับเหมือนเทียนเหลืองๆนะครับผม แล้วมันจะออกใสๆสว่างๆนะครับผมนะครับ นี่นะครับ นี่นะ คลาสสิกไหมนะเพื่อนๆไม่มีนะครับเนี่ย ขอบปิ้นนะครับผมนะขอบปิ้นนะครับเขากดแบบ พระสมัยนั้นนะนะครับเพื่อนๆพี่นะครับก็คิดภาพไม่ออกก็เหมือน พวกพิมพ์พระของหลวงปู่โต๊ะนะครับท่านยุคเดียวกันนะครับผมสองหนึ่งนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับขอบปิ้นนะครับเนาะ กรรมกรรมวิธีการสร้างพระสมัยนั้นนะครับนะครับ เนี่ย คาบไขความเก่านะครับเนาะ นี่ นะครับ ไข่เนื้อผงน้ำมันนะนะครับนี่นะครับ เนื้อผงน้ำมันเก่ากับเนื้อผงน้ำมันใหม่นะครับมันจะมี ไขอะไรพวกนี้มันมันมีที่ไม่ที่ไม่เหมือนกันนะครับผมนะ นะครับมันจะมาจากในเนื้อนะครับผมนะเป็น แสดงถึงความเก่านะครับนี่นะครับ ก็ด้านหน้านะครับเนาะ ก็จะคมชัดนะครับเราตามสไตล์พระแท้นะนะครับนี่นะครับ เส้นสายนะครับเนาะ องค์นี้เป็นพิมพ์ต้อท่านนะครับเป็นพิมพ์ต้อท่านนะครับผมนะนะครับ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านของหลวงพ่อกวยนะครับพิมพ์ต้อนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับผมเนาะ นี่นะครับ เนาะ เนาะนี่นะครับ นี่ นะครับ ก็โอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็ฝากเพื่อนๆพี่นะครับเนาะกดติดตามนะครับกดไลค์ช่องให้ผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ